กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SIGNO E-Sport Channel นะฮะในคลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมแอดบอยนะฮะเช่นเคยนะฮะคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการรีวิวเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เลย นั่นก็คือเมาส์ Macro Gaming นะครับเป็นเมาส์รุ่นใหม่จากทางค่าย SIGNO E-Sport ของเรานะครับซึ่งสเปคตัวนี้เทพมากๆนะครับเป็นสเปคที่เราปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ตัวที่ใช้สเปคคล้ายๆรุ่นนี้นะครับก็จะมีชื่อรุ่นว่า 991 ใช่ไหมตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า GM-962 นะฮะหรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยที่เป็นชื่อซีรีส์มันเลยนะครับก็คือ Langer นะฮะหรือว่า Langer ก็ได้นะครับอ่านได้เหมือนกันนะครับนะแต่จำรหัสเอาก็ได้ครับ GM-962 นะฮะเป็นเมาส์ทรง balance นะฮะแล้วก็มีไฟ RGB 16.8 ล้านสีด้วยรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ นะครับก่อนอื่นเราก็มาดูรายละเอียดตัวหน้ากล่องกันก่อนเลยนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รายละเอียดในส่วนแรกนะครับก็คือทางด้านขวามือนะฮะขวามือของกล่องนะครับ นะครับจุดแรกเนี่ยจะมีบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ RGB 16.8 ล้านสีนะฮะ นะครับปรับแต่งไฟได้นะฮะ แล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือมีซอฟต์แวร์ macro อย่างที่แอดบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์แบบ macro เกมมิ่งนั่นเองนะฮะ และที่สำคัญเลยนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยเมาส์เกมมิ่งเรานะครับ หันมาใช้เจ้าตัวเซ็นเซอร์ที่เป็น ของ Pixart นะฮะ PW ตัวนี้จะใช้รุ่นเป็น 3325 นะฮะ นะครับ นะแล้วก็นี่เลยมีบอกว่ารับประกันสินค้า 2 ปีนะครับ ซึ่งจะมีตัวเล็กบอกเนี่ยว่าให้กรุณาเก็บกล่องและใบเสร็จหรือ อะไรเนี่ย หรือหลักฐานนะฮะในการซื้อไว้นะครับเพื่อใช้ในงานเคลมนะฮะตรงนี้ก็เป็นชื่อรุ่นนะฮะ GM-962 LANGER นั่นเองนะฮะ ด้านล่างนะครับด้านล่างทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น 10 Color Backlighting นั่นเองนะฮะก็คือมี 10 โหมดไฟนะฮะให้ปรับแต่งบนตัวเมาส์นะครับแล้วก็ DPI สูงสุดของมันเนี่ยอยู่ที่ 10,000 DPI เลยทีเดียวไม่รู้ว่าเล่นถึงกันไหมนะฮะแล้วก็สวิตช์เนี่ยสวิตช์ของคลิกนะครับก็คืออายุการใช้งานเนี่ย20 ล้านครั้งนั่นเองนะฮะด้านข้างก็มีอะไรอะ QR code นะฮะแล้วชื่อรุ่นมี YouTube นะครับแล้วก็ SIGNO Fanpage นะฮะด้านนี้เป็นรูปเมาส์นะครับแล้วก็อันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นรายละเอียดของเป็นเกี่ยวกับสเปคเมาส์นั่นเองนะฮะก็จะมีบอกเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับว่าอะไรใช้ยังไงนะฮะpolling rate 125 250 500 และ 1,000 นะครับที่บอกไปนะฮะสวิตช์คลิกเนี่ยรุ่นก่อนๆเราจะใช้เป็นของ Omron ใช่ไหมฮะอันนี้เราจะใช้เป็นของหัว No Switch นะครับซึ่งมีอายุการใช้งานกดได้ 20 ล้านครั้งนะครับบนตัวเมาส์เนี่ยมีทั้งหมด 7 ปุ่มด้วยกันนะครับแล้วก็มีนี่เลย backlighting นะครับก็คือ RGB 16.8 ล้านสีนะครับ Lighting Effect 10 โหมดนะครับ interface การเชื่อมต่อก็คือ USB 2.0 นั่นเองนะครับ สายเป็นสายไนลอน cord ไม่รู้มองเห็นไหมเนี่ยมันสว่างนะครับ แล้วก็ความยาวสายเนี่ยจะอยู่ที่ 1.8 เมตร เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีขนาดของเมาส์นะครับ เนี่ยมีบอกไว้นะครับ เท่าไหร่คูณเท่าไหร่เนาะ แล้วก็น้ำหนักก็มีนะครับ แล้วก็นี่เลย ตรงนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ให้ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ตาม URL ด้านล่างนี้แล้วก็มีบอกว่าตัวนี้รองรับทุก Windows นะครับนะอันนี้คือด้านหลังกล่องนะครับ ทีนี้มาดูด้านใน ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เปิดมาก็เจอเมาส์ อันนี้แอดยังไม่ได้เอาออกมาเนาะ ด้านทางซ้ายมือนะก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ เกี่ยวกับพวก RGB เซนเซอร์นะฮะ สวิตช์เทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับมีบอกอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเมาส์ กันดีกว่านะครับ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่แอดแกะออกมาทั้งหมดนะฮะ ในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับ จะมีแน่นอนนะฮะก็คือตัวเมาส์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นคู่มือเนาะ คู่มือ manual นะฮะของเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็มีรายละเอียดต่างๆบอกนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีเหมือนกันนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะฮะ ไม่มีภาษาไทยนะ ซึ่งรายละเอียดจริงๆไม่ได้เยอะนะครับ ในนี้เกี่ยวกับซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวนี้ออกไปก่อน แล้วก็อย่างที่2นะครับ ก็เป็นสติกเกอร์ SIGNO E-Sport ของเรานั่นเองนะฮะ แปะอะไรก็ได้เหมือนเดิมนะฮะ และที่สำคัญก็คือใบรับประกันนั่นเองนะฮะ แนะนำว่าใครซื้อสินค้าของทางเราไปให้เขียนใบรับประกันไว้นะครับ หลังจากที่ท่านซื้อ คือจริงๆถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าให้เขียนแล้วส่งหยอดตู้ไปรษณีย์มาไม่ต้องใส่ซองหรือติดสแตมป์อะไรทั้งนั้นนะครับ คือฉีกแล้วหยอดตู้มาได้เลยนะครับ มันจะมี2ส่วน อันนี้แอดบอกแทบจะทุกคลิปเลยนะฮะ อยากให้ส่งนะครับ แต่จริงๆเนี่ย ก็ไม่ต้องส่งก็ได้นะครับ เก็บไว้เวลาจะเคลมค่อยเอามาเคลม แต่มีอยู่หนึ่งอย่างที่ต้องทำก็คือให้เขียนรายละเอียดไว้นะครับ เราจะได้ไม่ลืมวันที่เราซื้อนะครับ นะ ทีนี้มาดูที่ตัวเมาส์ครับ ตัวเมาส์จะเป็นรูปทรงลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ดีไซน์นะครับ เป็นดีไซน์แบบ balance นะฮะ เป็น standard ทั่วไปนะฮะ นี่ด้านหน้านะครับ ใต้เมาส์ นะฮะก็คือเป็นทรงแบบอย่างเงี้ย ทรงที่สามารถจับได้ทั้ง มือขวานะครับมือซ้ายก็จับได้สำหรับคนถนัดซ้ายนะฮะ เพราะว่ามันจะใช่ไม่ใช่ทรงที่แบบเข้ามือ ergonomic นะฮะ ตัวนี้เนาะ วัสดุของเจ้าตัวเมาส์ที่ใช้นะก็จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับเป็นสีดำนะฮะมีสีเดียวนะเป็นสีดำนะครับปุ่มก็จะมีนี่เลยนะฮะ1 2นะครับ นี่3 3คือคลิกกลางนะฮะ แล้วก็4 5นะครับ แล้วก็6กับ7ตรงนี้นะครับมีบวกกับลบอยู่เป็นเพิ่มลด DPI นะครับจริงๆมันจะมีปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มใต้เมาส์นะครับปุ่มใต้เมาส์ตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สวิตช์โหมดไฟนั่นเองเดี๋ยวกดให้ดูทีหลังนะครับเดี๋ยวเราจะไปเสียบให้ดู นะครับทรงเมาส์จะเป็นอย่างนี้เลยจุดที่จะมีไฟออกมาก็จะมีตรงนี้ฮะ scroll นะครับ แล้วก็ตัว โลโก้ แล้วก็จะมีเส้นขอบด้านข้างนะฮะ นะครับด้านข้างเนี่ยก็จะทำให้มันเป็น จุดๆอย่างนี้นะครับเพื่อเอาไว้เป็น grip กันลื่นนะฮะ เป็น grip กันลื่นทั้งสองด้านนะฮะตรงนี้ไม่ใช่ยางนะครับเป็นพลาสติกเลยนะครับ นะฮะ สายนะครับ อย่างที่บอกนะครับเป็นสายถักยาว 1.8 เมตรนะครับเท่านี้ก็ยาวพอแล้วนะครับหัวเชื่อมต่อเป็นหัว USB 2.0 นะครับสีทองนะฮะ แบบนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวแอดเปรียบเทียบให้ดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ก็คือรุ่นพี่มันนะครับ ที่สเปคใกล้เคียงกันเนาะ นะครับก็คือรุ่นนี้นะฮะ โอ้ฝุ่นเต็มเลยนะฮะ นะครับอันนี้คือแอดเมาส์ที่แอดใช้อยู่นะครับก็คือเป็น GM 991 นั่นเองนะครับดูรูปทรงของมันนะครับ รูปทรงของเมาส์ตัวนี้จะเป็นทรงมือขวานะครับ เหมาะสำหรับคนมือขวาเนาะใครสนใจตัวเนี้ย ก็ไปดูได้นะครับให้ดูเปรียบเทียบนะฮะ ให้ดูทรงของมันนะครับ ขนาดนะครับซึ่งเจ้าตัวเมาส์ตัวเนี้ยตัว 991 เนี่ยนะครับตัวฝั่งเนี้ยนะ มันจะมีความอูมกว่าหนากว่านะครับ แต่ขนาดเนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าเจ้าตัว 962 เนี่ยจะมีความยาวมากกว่านิดหน่อยนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเราลองเสียบไฟให้ดูนะครับ นี่คือแอดเอาไปเสียบเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เลยจะเป็นแบบนี้เลย เหมือนที่บอกไปนะครับ ก็คือจุดที่มีไฟออกก็จะเป็นจุดนี้ กับตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ เห็นไหมดูไฟนะครับ รุ่นนี้จะบอกว่าไฟสวยมากนะครับ จุดเด่นก็คือมีไฟด้านข้างเนี่ยนะครับสองด้านเนาะ นะครับ เป็นเหมือนตัว Y ใช่ไหม เนี่ยตัว Y นะครับ นี่จะเป็นแบบ RGB นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดไฟให้ดูนะ เปลี่ยนโหมดไฟคือกดด้านล่างให้ดูนะครับ ตัวนี้เราใช้เซ็นเซอร์แบบไม่มีแสงนะฮะอันนี้ไม่มีแสงสีแดงนะครับ นะ เปลี่ยนโหมดไฟให้ดู ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ว่าเราเปิดแสงค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่เป็นเหมือน RGB ติดค้างไว้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ บลิงบลิงนะฮะ นี่ปิดไฟนะครับ แล้วก็เปิดมาที่โหมดเดิมเมื่อกี้นะครับ ทั้งหมด 10 โหมดนะฮะ ซึ่งคุณสามารถกดได้ที่ใต้เมาส์ตัวนี้นะครับ นะครับ โหมดไฟประมาณนี้ครับ สำหรับตัวซอฟต์แวร์นะฮะ เดี๋ยวแอดจะเปิดให้ดูนะครับ นิดนึง แล้วการส่วนเรื่องของมาโครเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำคลิปแยกต่างหากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซอฟต์แวร์กันดีกว่าครับ นะครับ หลังจากที่ เราดูตัวเมาส์ไปแล้วนะครับ ทีนี้แอดก็จะมาเปิดซอฟต์แวร์ให้ดูนะครับ นะครับ ก็ให้เข้าไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่เว็บ SIGNO นะครับ โหลดให้ตรงรุ่นนะฮะ รุ่นนี้คือ GM-962 LANGER นะฮะ นะ โหลดมาของแอดจะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เป็นรูปหนังสือนะ หรือบางคนนะถ้ามันไม่เป็นรูปหนังสือแสดงว่าเครื่องท่านนะอาจจะไม่มีเจ้าตัว WinRAR ตัวนี้นะครับ หรือตัว 7-Zip ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ก็มาถึงถ้าได้เป็นแบบนี้เนี่ย แนะนำว่าให้แตกไฟล์ก่อนนะครับ กด extract here นี่ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะเขียนว่าแตกไฟล์ที่นี่นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย คุณจะได้เป็นตัว setup แบบนี้นะครับ มันไปเด้งหน้าจอหนึ่งนะฮะ ได้เป็นตัว setup ที่เป็นรูปเนี่ยนะฮะคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ นะ ก็กด double click ไปเลยครับ มันจะมี เด้งขึ้นมาถามนะครับ แอดก็กด yes ไปนะฮะ มันก็จะเป็นหน้านี้มานะครับ ภาษาเนี่ยจะมีแค่อังกฤษกับจีนนะฮะกดโอเคภาษาอังกฤษไปนะครับ มันก็เด้งหน้านี้นะฮะ เนาะ กด next นะครับ แล้วก็ อันนี้คือ directory หรือไฟล์ที่จะไว้ไปลง ซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ original ของมันนะ หรือใครอยากจะเปลี่ยนเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วกด next ไป ครับ ตรงนี้ติ๊กถูกไว้ก็ได้ครับ กด finish ไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เอาถูกออกนะครับ มันจะเด้งซอฟต์แวร์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว GM-962 ครับ มันก็จะสังเกตนะครับ เหมือนหน้าตาโปรแกรมของ GM991 นะครับ นะฮะ มันเป็นสเปคใกล้เคียงกันแต่แค่คนละทรงเท่านั้นเองนะฮะ นะครับ ในส่วนของหน้าแรก อันนี้คือหน้าแรกเนาะ นะครับ ก็จะมีตัวเมาส์นะฮะ แล้วก็รายละเอียดปุ่มด้านข้างตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นโปรไฟล์ เราก็กดบวกโปรไฟล์ไปได้นะ เนี่ยบวกไปเลย เด้งให้ตั้งชื่อนะฮะ ตั้งอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ กดไปมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนสีไฟนั่นเองนะฮะ จะเห็นว่าโหมดแรกเนี่ยมันเขียนว่า colorful streaming ใช่ไหม มันก็คืออันนี้นะฮะ ลองเปลี่ยนเป็น steady นี่คือติดตลอดเวลา นี่อาจจะเลือกสีขาวนะฮะ เราลองกด apply ดู เห็นไหม เมาส์กลายเป็นสีขาวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอขยาย จอกล้องเมาส์หน่อยนะครับ เห็นไหม น่าจะเห็นกันนะครับ สีขาวสวยสดงดงาม นะ หรือจะเอาเป็นสีน้ำเงิน นะครับให้สังเกตนะ พอแอดเลือกเสร็จแล้วเนี่ย มันจะต้องกด apply ด้วยนะครับ เนี่ย นะครับ สีเหลือง นะครับ อันนี้คือโหมดที่แบบไฟสีเดียว นะครับ ไฟสีเดียว แล้วก็ติดค้างแบบนี้ตลอดนะฮะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนนี่คือโหมดอื่นๆนะฮะ นี่ Colorful Steady นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกแต่ละโซนไฟได้เลยนะครับ ตรงเนี้ย เดี๋ยวกด apply ก่อนนะครับ ให้ดูนะ จุดแรกนะครับของเมาส์เนี่ย ฝั่งเนี้ย ตรงต้นอันเนี้ยเห็นปะมันเป็นสีแดง ซึ่งเท่ากับว่ามันคืออันเนี้ย นะครับ ถ้าแอดเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีขาวนะจะเป็นยังไง ลองดิ เห็นปะเป็นสีขาวแล้วนะครับ ไล่มาตรงนี้เอาแอดให้มันเป็นสีแดง แล้วก็น้ำเงิน เขียวนะครับ อย่างนี้ apply ไป เนี่ย มันจะมีแดงอยู่ข้างในแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็คือมันจะไล่มา จนถึงฝั่งนี้นะครับ เนี่ยไอ้ทั้งหมด 6 สีเนี่ยนะครับ ลองเล่นดูนะครับ โหมดนี้นะครับ เรา fix ไฟได้ นะครับ อันนี้คือในส่วนของ ตัวโหมดไฟนะครับ หน้าที่2นะฮะ หน้าที่2จะเปลี่ยนแค่ตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว DPI ของมันนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่แอดบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปเนาะ DPI สูงสุดของมันเนี่ยคือ 10,000 นะฮะ ส่วนต่ำสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 200 นะครับ ซึ่งเพิ่มลดทีละ100นะฮะ แบบนี้ นะ ตอนหลังมารู้สึกว่าจะเป็นเพิ่ม 500 นะฮะ ก็จะกดได้ทั้งหมดเนี่ย5ระดับด้วยกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเซตนะครับ โดยแต่ละสีแต่ละอันเนี่ย ก็เซตสีได้ด้วยนะครับ สีแดงแอดเอาขาวแอดชอบสีขาวนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหม ดูนะ เนี่ยครับ กดลบ ให้สังเกตดูที่ในซอฟต์แวร์เนาะ มันจะมีสีแดง ที่ตรง DPI ที่เราเลือกใช้อยู่นะครับ ถ้าเป็นอันแรกเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวเห็นไหม แล้วมันก็จะเปลี่ยนกลับนะครับ นะฮะ ส่วนหน้าที่3นะครับ หน้าที่3เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกพารามิเตอร์ก็คือตรงนี้จะเป็นเหมือนกับ ของตัว Windows นะครับ ซึ่งจะเป็นความเร็ว Sensitive ของเมาส์ อันนี้จะตรงกับของที่อยู่ในปรับใน Windows เลยนะฮะ แล้วก็ตัวความเร็วของ scroll ก็คือตัวเนี้ย เวลาเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นความเร็วในการดับเบิลคลิกนะครับ ส่วนอันนี้ สำหรับเมาส์เกมมิ่งทุกคนถามหาก็คือส่วนของ polling rate หรือ report rate นั่นแหละฮะ ก็ปรับได้นะครับ 1,500 250 และ 125 นะฮะ ก็ครบถ้วนนะฮะ หน้าสุดท้ายตรงนี้จะเป็นหน้าเกี่ยวกับมาโครนะครับ เดี๋ยวเซตอะไรยังไง เดี๋ยวแอดจะทำคลิปแยกต่างหากแล้วลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับ นะ ฮะ ก็โปรแกรมมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ นะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็หาซื้อกันได้แล้วนะครับ ที่ศูนย์ไอทีทั่วไปนะครับสินค้าเราเนี่ยมีวางขายเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ในราคา 650 บาทเท่านั้นนะ กับสเปคแน่นๆ เทพๆคุ้มๆอย่างนี้เนี่ย แนะนำว่าให้ไปหามีไว้สักตัวครับ เมาส์ไม่จำเป็นต้องมีตัวเดียวนะครับ มีไว้หลายๆตัวก็ได้นะฮะ ยังไงก็ ติดปัญหาตรงไหนสงสัยอะไรยังไงสอบถามเข้ามาได้ที่ SIGNO Thailand นะครับแฟนเพจของเรานะครับก็จะมีแอดมินคอยดูแลอยู่นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ